อ่ะมีใครเคยเจอปัญหาเหมือนผมบ้างนะครับสำหรับการใช้แบตเตอรี่แบบก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแบตไซส์ดีนะครับหลายๆคนนะครับบอกว่าบอกว่าเสียอย่าทิ้งนะครับทีนี้นะครับเรามาทดสอบกันนะครับวิธีการของเขาก็คือนะครับ เขาให้เคาะนะครับใช้การเคาะขั้วบวกขั้วลบนะครับเคาะข้าง ขั้วลบเสร็จก็มาเคาะขั้วบวกนะครับ สี่ห้า ครั้งนะครับแล้วจะสามารถใช้กลับมาใช้งานแบตแบบนี้เหมือนเดิมได้นะครับผมก็เลยมาทดลองดูนะครับเพราะว่าผมใช้มิเตอร์วัดที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับคือหลังจุดทศนิยมก็สี่หลักเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองวัดดูนะครับเมื่อกี้ก็วัดวัดเทียบแล้วนะครับเทียบแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะมีเพิ่มมานิดหน่อยหรือเปล่านะครับ ก็ยังเพิ่มไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเอาแรงอีก <laughs> เอาแรงขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับเผื่อจะได้ไฟขึ้นมาโอ้ ก็ แรงนะครับแรงมากแล้วนะครับ <laughs> ลองดูว่ามันจะขึ้นมาอีกไหมครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับเห็นหลายๆคลิปบอกนะครับว่ามันสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมาทดลองกันดูนะครับว่ามันจะกลับมาได้ไหมนะครับอ่ะหลังจากที่เจออ่าแรงเลเวลสองไปแล้วนะครับ เลเวลเลเวลสองแรงยังไม่พอนะครับ เลเวลสองแรงยังไม่พอถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ต้องเลเวลสามอีกทีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ยังไม่ขึ้นมานะครับ ก็มีขยับมานิดนึงนะครับขยับ นิดหน่อยนะครับสังเกตที่แรงดันบรรทัดข้างล่างนะครับ สังเกตที่บรรทัดข้างล่างนะครับเทียบกับครั้งแรกที่เราวัดนะครับ นี่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับไม่พอใจเดี๋ยวเราลองไม้เด็ดนะครับไม้สุดท้ายนะครับต้องขออภัยขออภัยด้วยนะครับที่ใช้อุปกรณ์ในการถ่ายทำไม่สุภาพนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ใช้เท้านะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เคยทำนะครับ การทุบๆถ่านแบบนี้นะครับเราไปดูนะครับว่าทุบแล้วมันสามารถกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับลองมาวัดกันดูนะครับก็ใช้เครื่องมือวัดนี่แหละเทียบเอานะครับส่วนการใช้งานว่าใครบอกว่าเคยใช้ได้หรือเคยใช้ไม่ได้ยังไงก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ขึ้นมาบอกกันด้วยนะครับสำหรับผมแล้วพอเทียบกับอุปกรณ์ก็ มีแรงดันขึ้นมานิดหน่อยนะครับเหมือนเหมือนจะมีแรงดันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็ก็แสดงว่ามีผลนะครับมีผลนิดนึงนิดนึงนะครับแสดงว่าคงคงจะมีผลบ้างใช้ต่ออายุได้สักเล็กน้อยนะครับก็เป็นการทดสอบที่อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ลองคอมเมนต์มาพูดกันดูนะครับสวัสดีครับ